สวัสดีครับ ผมแมททูนะครับ ก็ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางในการผ่านด่าน ดับเบิลยู ดี แปด กันนะ ซึ่งด่านตรงนี้นะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะ คือทางเข้าฐานเราอยู่ตรงนี้นะครับ สามช่องตรงนี้ ศัตรูเนี่ยมาจากทางซ้ายทั้งหมดเลยนะ แต่ว่าด่านนี้เนี่ยวิธีการวางทีมหรืออะไรเงี้ย ต้องขอไปพูดถึงอย่างอื่นก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ เอ่อ ด่านตรงนี้จะมีศัตรูแค่สี่แบบเท่านั้นนะครับ คือเจ้าสามตัวนี้ซึ่งเราเคยเจอมาจากด่านเก่าๆกันแล้วนะ แล้วก็ตัวบอส ตัว Emperor Blade นะครับ ตัวนี้เนี่ยโจมตีธรรมดาเป็น damage เวทระยะไกลนะครับ ระยะประมาณ เอ่อ สองช่องโดยประมาณนะ แล้วก็บอสตัวนี้มี skill หลักๆสองอันนะครับ อันแรกเนี่ยคือการวางพื้นหมอกดำนะ ชื่อ Dominion นะครับ การวางหมอกดำของบอสเนี่ยก็คือว่าเมื่อบอสโดนตีใส่เลือดเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จะวางหมอกดำใส่คนที่ทำ damage ใส่บอสมากที่สุด ก็คือใน ใน ในก่อนถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ใครทำ damage ใส่บอสมากสุด มันจะเล็งเป้าคนนั้นแล้วก็วางหมอกดำใส่นะครับ แล้ว คนที่ยืนอยู่ในหมอกดำเนี่ยจะโดนลด attack speed ก็คือจะตีช้าลง แล้วก็ถ้าเกิดบอสไปยืนอยู่ในหมอกดำเนี่ย บอสจะโดน damage เวท โดน damage กายภาพเบาลงนะครับ มันจะสังเกตได้จากการที่มันจะมี barrier อยู่รอบตัวบอสนะ ซึ่งบอสเนี่ยมีสอง phase phase แรกเนี่ยคือเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ถึงจะวางหมอก แต่ phase สองเนี่ยเลือดหายไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะวางหมอกแล้ว ก็เท่ากับว่าใน phase สองจะวางถี่กว่าเดิมนะครับ แล้วก็ทีนี้มีบอสมี skill หนึ่งคือ ชื่อว่า Collapsing Fear Collapsing Fear เนี่ยคือการว่าง่ายๆก็คือเป็นท่าระเบิดรอบตัวนะ บอสมันจะยกมือขึ้นมาแล้วก็ชาร์จพลังอยู่ที่มือนะครับ แล้วก็ปล่อยระเบิดรอบตัว ท่านี้เนี่ยจะทำ damage เป็น damage เวทหมู่รอบตัว แต่ว่าความพิเศษมันอยู่ตรงที่ว่า ถ้าไอ้ท่าระเบิดรอบตัวเนี่ย มันไปโดนฝั่งเราที่ยืนอยู่ในหมอกดำนะครับ จะตายทันที โดนสั่งตาย ไม่ว่าจะมี skill อมตะหรือเปล่า อย่างของ Specter หรือว่าของ Surtr อะไรเงี้ย อมตะก็ไม่รอดนะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังอย่าให้ฝั่งเราที่ยืนอยู่ในหมอกดำไปโดนระเบิดรอบตัวบอสนะ นะครับ แล้วก็ทีนี้เมื่อบอสเข้าสู่ phase ที่สอง ก็คือ ก็คือเลือดใน phase แรกหมด เมื่อบอสเข้า เมื่อบอสตาย เมื่อบอสตาย บอสจะปล่อยไอ้ระเบิดรอบตัวเนี่ย แต่จากกลายเป็นรอบตัว บอสจะปล่อยทั้ง map เลย เท่ากับว่าในช่วงตอนที่บอสตายจาก phase แรกเนี่ย เราจะใช้วิธีการตีนอกระยะหมอกไม่ได้นะ เพราะว่ามันจะระเบิดรอบ map เลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นพอตอนบอสเข้าสู่ phase ที่สองปุ๊บ ก็ จากการวางหมอกทุกๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะกลายเป็นวางหมอกทุกๆเลือด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แทน ใครตีใส่บอสแรงสุดใน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้น ก็จะโดนวางหมอกใส่ แล้วก็บอสมันจะเล็งตัวที่ตีใส่บอสแรงสุด แล้วก็ อยู่นอกหมอก ก่อนนะครับ ก็หมายความว่าบอสมันจะพยายามทำให้หมอกเนี่ยมันอยู่เต็ม map นั่นแหละ แถมหมอกนี่มันอยู่ตลอดเวลาด้วยนะครับ ลบออกไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นก็ต้องวางตำแหน่งกันให้ดี ล่อเป้ากันให้ดีนะครับ อย่าให้มันไปโดนทีมหลักนะ ไม่งั้นอาจจะทีมแตกได้นะครับ แล้วก็ใน phase ที่สองเนี่ย นอกจากบอสจะตีระยะไกลเป็น damage เวทแล้ว บอสยังตีธรรมดา ไอ้บอส บอส บอสยังตีประชิดได้ด้วยเวลาโดนบล็อกนะครับ จากตอน phase หนึ่งเนี่ยคือต่อให้โดนบล็อกก็คือตีธรรมดาเป็น damage เวทเหมือนเดิม แต่ใน phase สองบอสจะตีแรงขึ้น แล้วก็มีท่าเพิ่มมาเป็นการตีธรรมดา เอ้ยเป็นเป็นการตีระยะประชิดเอาดาบฟันนั่นแหละ เป็น damage กายภาพที่แรงมากนะครับ ถ้าจะใช้ตัวบล็อกเนี่ยคือต้องใช้ตัว defense สูงๆนะ หรือไม่ก็ต้องแบบเอาตัว heal ไปลุม heal กันนะครับ แล้วตัวบล็อกเนี่ยเอาจริง defense ไม่ได้สูงเท่าไหร่นะ ประมาณ สี่ร้อย นะครับ ถ้าตัว damage กายภาพ damage สูงพอนี้ก็เอาไปทำ damage ได้นะ แต่ว่าผมจะใช้หลักๆเป็น damage เวทนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้ defense มันสูงนะ ไอตัว Striker เนี่ย Imperial Striker defense มันสูง ก็เลยใช้ damage เวทตีทั้งคู่ก็ได้นะครับ ประมาณนี้เนาะ ทีนี้ที่คลิปนี้ผมจะเล่นให้ดู สอง ทีม ทีมแรกไม่ใช้ หก ดาวเลย ใช้ทั้งหมด แปด ตัวนะครับ ทีมที่ สอง ใช้ หก ดาวด้วยใช้แค่ สี่ ตัว อ้อลืมบอกไปว่าด่านนี้เป็นหนึ่งในด่านหน้าฟาร์มสำหรับอีเวนต์นี้นะครับ ดับเบิลยู ดี หก เจ็ด แปด เป็นด่านที่ฟาร์มได้ทั้ง สาม ด่านเลยนะ ด่านนี้เป็นตัว อาร์ เอ็ม เอ นั่นเอง ซึ่งในเมื่อด่านนี้เป็นด่านฟาร์มเนี่ยผมก็จะ พยายามไม่ใช้ หก ดาว แต่ว่าเดี๋ยวมีทีม หก ดาวให้ดูด้วยนะครับเผื่อใครจะดูเนาะ มาดูทีมแล้วเดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งไปดู อย่าเพิ่งไปดูทีม ก่อนจะไปดูทีมนะครับ ไปดู medal ก่อน ด่านนี้สามารถปลด medal ได้ด้วยนะ medal ตรงนี้นะครับ คือ ผ่านด่าน ดับเบิลยู ดี แปด ให้ได้อย่างน้อย สาม ดาว โดยที่โดน Collapsing Fear ในขณะที่ยืนอยู่ใน Dominion ไม่เกิน สอง ครั้ง หมายความว่าไงก็คือ Collapsing Fear คือระเบิดรอบตัวบอส Dominion คือหมอกดำ นั่นหมายความว่าห้ามโดน combo ระเบิดรอบตัวใส่ ตัวที่ยืนอยู่ในหมอกดำตายเกิน สอง รอบนะครับ ก็คือท่าสั่งตายนั่นแหละ คือ combo บอสอะเอระเบิดรอบตัวใส่โดนตัวที่อยู่ในหมอกดำนะครับ ห้ามเกินโดนสองรอบนะ ซึ่งวิธีที่ผมจะเล่นเนี่ยมันทำได้อยู่แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูทีมแรกแล้วกันไม่ใช้หกดาวนะ ก็ทีมนี้ไม่ใช้หกดาวใช้แปดตัวนะครับ ก็อย่างที่บอกไปว่าตัว damage ผมใช้เป็นตัว damage เวทนะ ก็คือใช้เป็น caster สองตัวนั่นเองนะครับ ใครมีตัวดีกว่านี้ใช้ได้นะ แล้วก็อาเรนอันนี้ก็คือเป็นการตีไกล เอามาช่วยตีมอนในช่วงแรกด้วย แล้วก็ในช่วงหลังก็คือมีหน้าที่ล่อเป้านั่นเอง มีหน้าที่ล่อเป้า ให้บอสไปวางหมอกใส่นะครับ แล้วก็ช่วยทำ damage ด้วยนะ ก็ใช้เป็นตัวอื่นก็ได้แหละ แล้วแพงก็ได้ทอนก็ได้นะครับ เอ่อส่วน ตัวแท้ง Nearl เนี่ยอันนี้มีหน้าที่ในการยืนสู้กับบอสในช่วง phase แรกก็คือจะถ่วงเวลาบอสนะครับ วิธีเนี้ยมันจะเล่นช้า คือมันจะเล่นช้ามันจะฟาร์มช้าแต่มันสามารถเล่นได้แบบไม่ยุ่งยากนะครับ ก็ผมจะใช้ Nearl ในการถ่วงเวลาบอสใน phase แรกจนกว่าทีมเราจะพร้อมนะฆ่าศัตรูหมดแล้วอะไรเงี้ยถึงค่อยถอนทีมออกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ Nearl เนี่ยจะยืนค้ำใน phase แรกส่วน Cuoara เนี่ย จะยืนค้ำมอนด้วยแล้วก็ใน phase ที่สองเนี่ย จะยืนชนบอสด้วยอย่างที่บอกไปว่าใน phase ที่สองบอสจะชักดาบมาฟันแล้วเพราะฉะนั้น Cuoara ที่ defense สูงเนี่ยสามารถยืนชนบอสได้นะครับ แล้วก็ใช้ตัว heal ช่วยสองตัวนะเป็น heal เดี่ยวทั้งคู่นะครับ ส่วน Specter อันนี้คือเป็นใครก็ได้แหละแค่เอามายืนค้ำเลยในช่วงต้นนะครับ ช่วยยืนชนมอนก็ได้หรือว่า เอามาช่วยฆ่ามอนด้วยก็ได้นะครับ ก็ใครก็ได้เนาะขอแค่แบบมอนมันไม่หลุดก็โอเคแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับ คืออย่างที่บอกไปว่าวิธีนี้มันเป็นวิธีถ่วงเวลาแล้วก็ไม่ใช้หกดาวก็คือไม่มีหกดาวก็ฟาร์มได้นะครับฟาร์มค่า trust ได้ที่ยังเหลืออยู่นะเอาตัวไปฟาร์มค่า trust ก็ได้หรือจะเพิ่มตัวมาช่วยก็ได้นะครับเอามาเป็นตัว heal ตัวล่อตัวชนอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ หรือจะเอาหกดาวอย่าง Surtr หรืออะไรพวกนี้มาช่วยก็ได้นะแต่นี่ผมเล่นแบบไม่มีหกดาวนะครับเดี๋ยวทีมที่มีหกดาวค่อยไปดูในอีกทีมหนึ่งโอเคไปเล่นทีมนึงก่อนแล้วกัน เนี่ยครับบอสมันจะเริ่มมาอยู่ตั้งแต่ตรงนี้เลยนะ
私に有無はせん。
แล้วเดี๋ยวมันจะเดินออกมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ค่อยเดินวนรอบไปหนึ่งหนึ่งรอบแล้วก็เข้าฐานเราไปนะ ช่วงนี้ก็ลงตัวลงไปกันกันก่อนนะครับ Specter ผมลงตรงนี้แล้วหันขึ้นนะอย่างที่บอกไม่จำเป็นต้องเป็น Specter ก็ได้นะครับ
私を呼び起こしてくださったのよ。
ขอแค่แบบเอามาช่วยกันให้มอนมันไม่หลุดก็โอเคแล้วเราให้ตัวอื่นช่วยทำ damage ก็ได้นะ อันนี้ผมวาง Cuoara ไว้นี่นะครับ
僕が相手だよ。
อย่างที่บอกไปว่าบอสจะวางหมอกใส่ตัวที่ทำ damage มากสุดนะเพราะฉะนั้น Arene เนี่ยช่วยตีบอสได้เพื่อเพิ่มความเร็วในการสู้นะครับแต่ว่าอย่าตีมากเกินไปนะ
医者ならここに。
อย่าตีมากเกินไปไม่งั้นหมอกดำลงตรงนี้ได้นะครับ ถ้าหมอกดำลงตรงนี้ตั้งแต่เริ่มเนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้พังเลยนะ
慌てないでと警告をしたからね。
ผมกด skill สักหน่อยแล้วกันช่วยเคลียร์มอนออก แล้วก็ตีบอสสักนิดสักหน่อยด้วย มันช่วยตีได้แหละแต่อย่าเยอะไปนะครับ เนี่ยประมาณนี้ได้อยู่ safe safe อยู่ เดี๋ยวเรารอบอสเดินไปก่อนนะครับเราค่อยวาง caster ลงไปตัวหนึ่งนะ อ่ะอันนี้ผมวาง Click แล้วก็วางตัว heal อีกตัวหนึ่งมาแล้วก็วาง
冷静に。
Amiya มานี่นะครับ
了解しました。
ส่วน Nearl เนี่ยมาแล้ว Nearl เนี่ยเราจะเอามาวางตรงนี้นะ รอมอนตัวนี้เดินไปก่อนเราค่อยวางนะครับจริงๆไม่จำเป็นต้องใช้เป็น Nearl ก็ได้นะใช้เป็นตัวอื่นก็ได้กัมมี่ก็ได้ Saria ก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับ
ちゃんと治すから。
อ่ะ ไอ้พวกตัว Imperial Striker มาแล้วนะ กด skill ฆ่ามันให้ไวๆเลยนะครับ
声は。
พอฆ่าเจ้าสี่ตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ย เราจะถอนตัวนักเวทออกนะ เพื่อจะได้รีกลับมาได้ไวๆนะครับ กด skill เลย นี่เดี๋ยวระหว่างนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรมาก ก็สังเกตดูบอสก็ได้นะ มันจะมีท่าที่แบบมันชาร์จพลังแล้วปล่อยระเบิดรอบตัวเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยคือ Collapsing Fear นะครับ
ドクター、あなたの考えは
อ่ะ ผมลืมกด skill
お見通しです。
อ่า โอเค อันนี้หมดแล้ว ถอนตัว caster ได้เลยนะ เดี๋ยวปล่อยให้ตัวบนพื้นมันตีกันไปเองนะครับ เพราะมันเหลือแค่นักเวทสี่ตัวแล้ว
光あれ。
ตรงนี้เดี๋ยวพอฆ่า caster หมดสี่ตัวเนี่ย ถอนออกให้หมดเลยนะ เหลือ Cuoara กับ Nearl นะครับ จะได้รีกลับมาได้ไวๆหน่อยนะ
深淵に帰りなさい。目覚めよ。
อ่า
悪くない悲鳴だね。
โอเค ถอนได้
状況、異常なし。
โอเค ถอน
ドクター、
ถอน
私が行くから。
ถอนนะครับ
戦場は騒がしいから、
ตรงนี้นักเวทเรากลับมาแล้วนะ เอามาช่วยตีเลยนะครับ ตีให้มันถึงแค่ประมาณครึ่งหลอดก็โอเคแล้วนะ หรือจะตีมากกว่านั้นก็ได้นะครับ เนี่ยระเบิดรอบตัวเนาะ แล้วอันเนี้ย อันเนี้ย อันเนี้ยคือท่าวางหมอกดำนะครับ ก็คือมัน มันโดน Nearl ตีไปเยอะที่สุดนะ มันก็เลยแบบวางหมอกใส่ Nearl นะครับ แต่ในความเป็นจริงมันอาจจะตีใส่ Click ก็ได้นะ อันนี้ก็ เอ่อ ถึงตรงเนี้ยเอาจริงเราถอนออกเลยก็ได้นะครับ แต่เดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันว่าโดนท่าสั่งตายมันเป็นยังไงนะ เนี่ยมันชาร์จพลังปล่อยระเบิดแล้วต่อตู้ม Nearl ตายไปเลยนะครับ มันไม่สนเลยนะว่า ว่า ว่าจะเลือดมีเท่าไหร่หรือมีอมตะไหมคือตายเลยนะครับ แต่นี่คือผม อันนี้เท่ากับว่าเราโดนเงื่อนไขของตัว Medal ไปแล้วหนึ่งรอบนะ มันห้ามโดนเกินสองรอบนะครับ เพราะฉะนั้นโดนรอบเดียวไม่เป็นไรอยู่แล้ว ผมแค่สาธิตให้ดูแค่นั้นเอง อันนี้รอบอสเดินมาก่อนนะ โอเค
何をやってもいいんでしょ。
อุ๊ย เผลอโดน อันนี้เราลงทีมมาได้เลยนะครับ
了解しました。集中。
caster เนี่ยที่จะลงเนี่ย ลงตัวที่มันอึดๆหน่อยแล้วกัน ถ้าเกิดจะลงก่อนนะ แต่ถ้าเกิดแบบว่าไม่ไหวจริงๆ หรือไงก็ไว้ลงทีหลังก็ได้นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าเดี๋ยวบอสตายเนี่ยมันจะปล่อยระเบิดรอบตัว แต่ว่าจากระเบิดรอบตัวมันจะกลายเป็นระเบิดทั้ง map เพราะฉะนั้นยืนตรงไหนก็โดนนะ ถ้าเกิด caster เรามันไม่อึดอะไรเงี้ยอาจจะตายได้นะ อันนี้บอสระเบิดแล้วเราวางตัวนักเวทอีกตัวหนึ่งได้เลยนะครับ หรือเอาจริงก็วางได้ทั้งสองตัวตั้งแต่แรกแหละแต่ว่าของผมคลิกมันคลิกมันไม่ได้อึดเท่าไหร่ผมกลัวตายนะครับ ตรงนี้ก็เปิด skill ลุมกระหน่ำได้เลยนะ
慌てない。警告はしたからね。
อ่ะ
この声
เนี่ยเลือดลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บบอสวางหมอกมันมองว่าคลิกเป็นตัวที่ทำ damage ใส่บอสมากที่สุด ในตอน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แรกมันก็เลยวางหมอกใส่คลิกแต่สังเกตดูว่า มันไม่โดนใครเลยนะคือมันโดนแค่คลิกตัวเดียวนะครับเนี่ยระยะหมอกโดนแค่คลิกตัวเดียว ไม่โดนตัวแทงนะครับ อันนี้ผมกด skill โคล่าหน่อยแล้วกันจะได้แทงได้ง่ายๆหน่อย อ่ะ อันนี้ คืออาเรนอาเรนผมมันไปโดนมันไปโดนระเบิดรอบตัวบอสก่อนในตอนช่วง phase แรกเอาจริงๆเรารอให้บอสเข้าประชิดโคล่าก่อนก็ได้แล้วค่อยวาง เอ่อ อาเรนจะชัวร์กว่านะครับจะชัวร์กว่าแต่อันนี้ไม่เป็นไรเป้าหมายหลักเราคือต้องการล่อหมอกไปอ่ะโอเคครบสามอันแล้วก็คือ ทุก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ วางหนึ่งอันก็คือเท่ากับบอสใน phase สองวางได้ทั้งหมดสามอันนะครับอันนี้ก็วางหมดสามอันแล้วบอสจะไม่วางเพิ่มแล้วนะครับแล้วสังเกตดูว่าไม่มีตัวไหนอยู่ในระยะหมอกของบอสเลยนะครับอาเรนก็ด้วยแต่ว่ามันโดนมันโดน damage ตอนวางหมอกไงก็เลยตายไปอันนี้เป็นความผิดพลาดในการวางอาเรนผมที่วางเร็วไปหน่อยนะครับ เนาะก็อย่างที่บอกไปประมาณนี้ ที่เหลือก็แค่ตีไปเรื่อยๆแค่นี้ครับเสร็จแล้ว เรียบร้อยนะครับ สำหรับทีมแรกไม่ใช้หกดาวเนาะ มันจะช้าหน่อยนะครับแต่มันผ่านได้
負傷者ゼロだね。
แต่ว่าเราก็ไม่ได้ไม่ได้เล่นไม่ได้ยุ่งยากอะไรด้วยนะ
さすがはドクターの指揮。頼りになるよ。
นะครับไม่ได้มี timing อะไรยุ่งยากเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูทีมที่สองกัน สำหรับทีมที่สองเป็นทีมที่ผมจะใช้หกดาวนะ คือ ตัวหลักๆก็คือ Surtr นั่นแหละเป็นตัวที่ทำ damage ได้เป็น damage burst ได้ไวนะครับสามารถจัดการบอสได้ไวนะส่วนอีกสามตัวเนี่ยเอาจริงเอาเป็นอะไรก็ได้แหละครับที่มันเอามายืนค้ำเลนได้นะโอเคแล้วซึ่งผมใช้เป็น Mountain Thorns Saria นะครับ skill เป็น เอ็ม สาม ทั้งหมดเลยนะทั้งสามตัวส่วน Surtr นี่ก็เป็น skill เอ็ม สาม เช่นกันนะครับ คือทีมแรกอะเอาจริงทีมแรกถ้าเกิดอยากจะเล่นให้ไวเนี่ยก็แค่เพิ่ม Surtr ไปก็ไวแล้วนะครับสำหรับทีมแรกนะ แต่ว่าเผื่อใครไม่มีนะครับก็จะจะได้เล่นแบบว่าเล่นแบบทีมแรกไปที่เล่นให้ดูนะ ส่วนทีมที่สองผมใช้ตามนี้นะครับตัวยืนค้ำเลนสามตัวแล้วก็ตัวฆ่าบอสหนึ่งตัว เอาจริงมันมีตัวอื่นอีกแหละไม่ว่าจะเป็นเอ่อแฟนใช้ Phantom ก็ได้นะ Phantom ก็ Phantom ก็ดีอยู่สำหรับด่านนี้เพราะบอสไม่ได้ defense ถึกเพราะบอสไม่ได้ defense เยอะอะไรมากครับ มันจะมีอีกวิธีนึงคือการใช้ตัวแท้งคู่กับ Ifrit นะ เอาตัวแท้งยืนค้ำไว้แล้ว Ifrit ใช้ skill สามนะครับ คือ Ifrit skill สามเนี่ยมันทำ damage ต่อวินาทีมันไม่สนว่าโดนลด attack speed หรือเปล่า Ifrit เลยสามารถทำ damage ใส่บอสได้เรื่อยๆต่อให้ยืนอยู่ในหมอกดำนะครับก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะแต่ว่ามันจะใช้ค่า ดี พี เยอะนะครับ แล้วก็ต้องมีการโยนตัวลงไปสลับกันโยนลงไปชนบอสอะไรเงี้ย ก็อาจจะยุ่งยากกว่าวิธีนี้ก็จะง่ายกว่าแต่นั้นบอกไว้เผื่อสำหรับคนที่ไม่มี Surtr อะไรอย่างงี้นะครับก็ Phantom ก็ได้ Ifrit ก็ได้แต่ว่าวิธีเล่นอาจจะต่างกันไปหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะอันนี้เป็น skill สองอันนี้เป็น skill สามนี่ skill หนึ่งอันนี้ skill สามนะครับ โอเคลุยเลยแล้วกัน ก็อันนี้ผมใช้แค่ สี่ ตัวนะ เพราะว่าจะใช้เป็นแบบทีมฟาร์มค่า trust อะไรพวกนี้ด้วย แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเพิ่มตัวไปได้นะ ถ้าแบบทีมตั้งกันเงี้ยเราแบบ
油断しないように気をつけ。
ไม่ไหวเอาตัว heal ไปช่วยก็ได้ หรือว่า damage บอสไม่พออะไรนี้ก็เอาตัวไปทำ damage เพิ่มก็ได้นะครับ
害虫が。
แค่ต้องระวังเหมือนเดิมนะ ก็คือ ให้ตัวที่อย่าอย่าให้บอสมันไปวางหมอกใส่ทีมหลักเรา หรือว่าตัวที่ไม่อยากให้มันโดนระเบิดจนตายอะนะนะครับ อันนี้อ่ะผมลงทอนมา
全員の行動力。
ที่ผมไม่ลงทอนตั้งแต่แรกเพราะว่าผมไม่อยากให้ทอนมันตีบอสมากเกินไปนะ เดี๋ยวหมอกมันจะลงใส่หัวทอนได้นะครับ คือถ้าเกิดหมอกมันลงใส่หัวทอนตั้งแต่เริ่มเนี่ยทีมแตกได้เลยนะ อันนี้กด skill มา
お前の攻撃を想定。
เดี๋ยวเราจะรอวาง Surtr ลงไปนะครับ แต่อย่าเพิ่งกด skill นะ
行くよ。
เราจะรอให้มอนตรงเนี้ยมันเดินก่อนนะครับ อ่ะ เดินแล้ว
言われなくても
กดได้เลย
エーバテイン。
凝固し。
มันเป็น timing ที่ผมกะมาแบบนี้นะ โอเค ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ตายไปหนึ่งตัวไม่เป็นไรนะ แต่สังเกตว่าต่อให้เป็น Surtr ก็ตายนะครับ
この程度で止まると思うなよ。
ตรงนี้เดี๋ยวเตรียมกด skill ทอนนะ
命令は無駄だ。
จะได้จัดการมอนได้ไวๆนะครับ แล้วก็ให้ทอนช่วยตีบอสนิดนึงด้วยนะ ปั๊บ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 
すぐに終わる。
นี่ประมาณนี้ เราจะได้เอา Surtr ไปฆ่าบอสต่อได้แบบว่า safe มากขึ้นนะครับ แต่จริงๆถ้า Surtr up มา level สูงๆอ่ะ ก็ไม่จำเป็นต้องให้ทอนตีก็ได้นะ ก็มันก็จะ timing ก็จะง่ายกว่านี้หน่อยนะครับ แต่จริงๆอันนี้ก็ไม่ได้ยุ่งยากมากนะ เดี๋ยวนี้เรารอเจ้าตัว Imperial Striker เดินมาถึงช่องนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยลง Surtr นะ อ่ะ ช่องนี้เราหันซ้ายนะครับ
行くよ。
รอบอสเดินเข้าช่องช่องนี้นะ เรากด skill ได้เลยนะครับ
言われなくても
เราจะกดรอเลย
化け物。
อย่างนี้ เนี่ยบอสมันจะวางหมอก แต่ตอน แล้วก็วางหมอกใส่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าทอนเป็นตัวที่สองที่ทำ damage ใส่เยอะนะ แล้วตอนนี้ก็ไม่มีใครที่อยู่ในหมอกดำแล้ว เอ้ย ไม่ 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 ไม่มีใครอยู่นอกหมอกดำแล้ว มันก็เลยจะวางซ้ำนะครับ แต่ไม่เป็นไร เนี่ยเรียบร้อยนะ ก็ประมาณนี้ ส่วน Surtr อันนี้เนี่ยมันไม่ได้โดนระเบิดนะ มันตายไปด้วย skill ตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่มีปัญหาอะไรกับเรื่องการทำ medal หรือถ้าเกิดกลัวก็ถอนออกก็ได้นะครับ อันนี้ผม Surtr level สี่สิบนะ ถ้าใครมีเลเวลมากกว่านี้ก็จะชัวร์กว่าในการฆ่าบอสนะครับ ของผมต้องให้ทอนช่วยทำ damage ด้วยนิดนึงก็จะ safe หน่อย แต่ก็ประมาณนี้แหละนะ วิธีการน่าจะ น่าจะพอดูใช้เป็นแนวทางได้นะครับ อันนี้นี่คือเร็ว เร็วกว่าวิธีแรกเยอะเลยนะเพราะว่าเราไม่ต้องถ่วงเวลานั่นเองนะครับ
この程度で止まると思うの。
ก็ประมาณนี้นะ
当たり前だ。
สำหรับทั้งสองวิธีนะครับ ผมลองแล้วมัน auto ได้ทั้งคู่นะ ก็เลยน่าจะไม่มีปัญหา แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าตัวละครโดยเฉพาะอย่าง Surtr เนี่ยเลเวลมากกว่านี้จะ จะ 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 safe กว่าเยอะนะครับ เนาะ ประมาณนี้ ก็ลองไปปรับใช้กันได้ทั้งสองวิธีนะครับ เอามาผสมกันก็ได้ เล่นแยกกันก็ได้ แล้วแต่นะ ก็ใครชอบใจยังไง ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ อ้อ ลืมบอกไปว่า เอ่อเนื่องจากว่าอันนี้มันเป็นด่านฟาร์ม ถ้าจะฟาร์ม auto เนี่ยมันยืมเพื่อนไม่ได้นะ ผมก็เลยทำสองวิธีมาให้ดูนะครับ โอเคเนาะก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย